ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ งั้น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 ละแม่นแม่น
มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้บ่ายสองโมงตรงนะคะ ได้คิวพี่อู๊ดแล้วค่ะ อีแดงสะอื้น
จัดเต็ม
จัดเต็มนะคะ
ไม่รู้ว่าผ่านบ่อได้เปล่า
<laughs> ที่ที่ผ่านมานี่มีแต่คันใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะพี่นะเออรุ่นไลท์คอนะคะ รุ่นไลท์คอนะคะ ขับโดยพี่อู๊ดนะคะ โดยมีพี่ติงเป็นเนคนเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูลีลาแดงสะอื้นนะคะเพิ่งจะได้เฉิดฉายในสนามครั้งแรกนะคะ อันนี้คู่กับพี่เหรอ ใช่ปะ
ใช่นะคู่เจ็ดแล้ว
นี่นี่ทุกคนแดงสะอื้นเจอกับใคร ทีมอะไรเอ่ย คนแตกคอ <laughs> จริงไหมน่ะ โอ้ทุกคนคะแดงสะอื้นนะคะ เจอกับทีมคนแตกคอสี่คูณสี่ออฟโรดนะคะโอ้ยดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้กันนะคะ สีแดงกับสีดำนะคะ แล้วเข้าประจำจุดสตาร์ทแล้วนี่ฟังเสียงก่อน
ตอนจอดจอดคู่กันด้วย ว่ากลับไปยางใครต้องแบนคันนึงเนี่ย อ้าวคู่นี้เข้ามาแล้วครับ ไอ้อ้วนอ้วนดูดูเข้า
โอ้ยเสียงท่อลั่น
งั้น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 ละแม่นแม่น
มาแล้วออกตัวมาแล้วโอ้ยฟังเสียงโอ้ย โอ้ย เฮ้ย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  โอ้ย ไป โอ้ย สู้เขา สู้เขาสู้เขาเออเออ ไป ไป ไปไปเออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อย่ายกอย่ายกไป ไป ไป โอ้ยโอ้ย ไปแล้วไปได้ครับไปได้ไปได้เอ้ยลักลักหนึ่งลัก โอ้ย เสียงเสียงโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหตั้งใจทำมาเลยนะคะ ไปแล้วไปแล้วบึ้นบึ้นมาแล้ว โอ้โห อืมอืม
ขันมีอะไรโค้งพับไปแล้วครับ
อื
โค้งหลังขวาพับไปแล้ว
ม อืมเอาแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
หมายเลขเจ็ดมีบวกหนึ่งจุดนะครับหมายเลขเจ็ดมีบวกแล้วหนึ่งจุด
ไปโอ้ท่ออยู่ด้านนี้นะคะจะได้ยินเสียงท่อทัดมาก เอ้ยเอ้ยโอ้โหวิ่งอย่างสวยวิ่งอย่างสวย โอ้ย <laughs> น้ำกระจายเลยอีกคนคันหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ววอดวอดวอด วอดวอด ดับบึดไปเลยติดแล้วได้อยู่ได้อยู่
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ งั้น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 
ถอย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  วืดวืดวืด สู้เขาสู้เขาโอ้ย
ลองไม่หมุน ลงไม่เสียเลย
นี่นะคะอีกหนึ่งมุมนะคะ บ่อแอลนะคะ โอ้ย
พอรอไปไหนบินเลย
มาแล้วมาแล้วขึ้นไหม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตัวน้ำ
เออ
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ งั้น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 
ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ยังอยู่ในบ่อวินนะคะ
เอาไอ้เช่นนี่ผ่าตัวเอง
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวเลยแป๊บหายใจก่อนเหนื่อย
สโลมันจะเบาๆหน่อยโถ
อ้วนไปรอหน้าบ่อนู้นเลยดิอ้วน
ว้าวลงมากเลยไม่ต้องวินแล้ว
เออวอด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  แดงสะอื้นสู้เขาลูก ดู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 
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ
ดูมัน
งั้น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  แมนแมน
มันพันมันพัน
ว่ายังไงเอ่ยกี่นาทีแล้ววะ กี่นาทีแล้ว แปดนาทีแล้ว ใส่แมสให้ผมหน่อยเถอะผมจะเดินไปกราบกระโปรงแต่ละคนแต่ละคนเลยกราบที่กระโปรง เลยใส่แมสรักษาระยะห่างให้ผมหน่อยผมเดินไปกราบทุกคนทุกคนเลย ผมอยากให้ใบอนุญาตผมครู ตอนนี้ บอกเลยนะครับท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ชมเพื่อนนักแข่งครับเล่น สอง เอส หรือเล่นเล่นรอบนี้อย่าพูดว่า สอง เอส เลย เล่นเล่นซ้ายขวาเนี่ยเล่นให้สนุกเล่นให้เต็มที่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าใบอนุญาตเราไม่ ต่อให้ผมเองก็คงต้องจบภายในวันนี้นะครับก็แจกถ้วยกันเย็นนี้เลย ถามว่ามีได้เปรียบเสียเปรียบไหมมีแน่ๆครับซ้ายขวาวิ่งไม่เหมือนกันได้เปรียบเสียเปรียบมีแน่ๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเราปฏิบัติตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้ รถทัวร์ลงผมตูมเลยเรียบร้อย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ กลุ่มผู้จัดเองเพื่อนกันสี่คูณสี่ก็ถอนรถออกจากการแข่งขันหมดแล้วเพื่อจะได้ให้ลงรถน้อยที่สุดเอาลงสองคันพอหรืออาจจะลงทีมอย่างเดียวเดี๋ยวว่ากันอีกทีเอาให้เป็นแบบสีสันหน่อย
ทุกคนตอนนี้นะคะเชือกวินไม่พอนะคะ
หมดเวลาครับหมดเวลาแล้วไม่ต้องรีบเอาแท็กเตอร์ช่วยลากขึ้นมา
เนื่องจากหลักวินนะคะมันอยู่ไกลนะคะเชือกวินไม่พอนะคะ
แท็กเตอร์อยู่ไหนหมดเวลาครับหมดเวลาแล้วขยับรถเอาแท็กเตอร์ถอยไป
นี่ค่ะ หลักวินอีกนิดเดียวเองนะเนี่ยแค่แค่คืบเดียวแค่ตรงนี้เอง
รถแท็กเตอร์อยู่ไหน
แค่ตรงนี้เองเนี่ยแค่ตรงเนี้ย
แท็กเตอร์ครับครับนี่เอา belt คล้องที่กันชนเลย ลากขึ้นมาไวกว่า เอา belt คล้องไป belt คล้อง
หมดเวลาแล้วนะคะ
belt คล้องที่กันชนหน้าเร็วแท็กเตอร์ครับ
ใช้สมอบกแล้วนะคะสมอบกเอาไม่อยู่นะคะ
แท็กเตอร์เร็ว เอาเข้าไปลากขึ้นมา ทุกจุดซ่อมได้ครับทุกจุดซ่อมได้
เบล ขาดอีกแค่ศอกเดียวนะคะ ก็จะสามารถวินได้ถึงหลักวินนะคะแต่ว่าไม่ได้แล้วค่ะ
ซ่อมรีบๆเลยครับตรงไหนเสียหายซ่อมเลย
ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
เอา เอ่อ ใครว่าจะใช้ใครดีวะมองไปมองมาก็ต้องไอ้ตั้มหรือวะ ไอ้ตั้มเพื่อนกันมึงไปอยู่ตรงหน้าตรงตรงนั้นไปช่วยกัน เออเอา belt เอา belt ไปคล้องไป เขาเรียกพี่หมูเลยวะ หมูเลยนะ หมูขยะ พอพี่หมูหยุดตายหาไปไอ้สองคนนี่ทะเลาะกันเลยครับ นี่แต่ก่อนเป็นลูกพี่คนเดียวกัน <laughs> ไก่เพื่อนไทยกับตีเพื่อนกู เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถออกจากแท็กก่อนครับ เอาสวยแล้วมึงเจ็ดสิบห้า รถมึงจะขับยากขึ้นมาเยอะพวงมาลัยมึงมีหลายวงเหลือเกิน พวงมาลัยมึงเยอะแล้วมึงจะเลี้ยวยังไงวะ
อ๋อ ทุกคนคะ เบี้ยนคันนี้นะคะ ที่วิ่งคู่กับพี่อู๊ดนะคะก็
พูดอย่าเดินหาผมบ่อยสิ
service เหมือนกันนะคะ
ผมกินพาราไปแผงแล้วเนี่ย
ต้องดึงขึ้นเหมือนกันนะคะ
อ๋อขอบคุณลุงชินครับไปช่วยลากรถ
มาแล้วค่ะ ลุงชินมาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากมาก แล้วมึงรู้ไหมถ้าลุงชินลากรถใครนี่พังทุกคัน
<laughs>
นี่งานวัดท่านางเลิ้ง รถแกเองแกยังไปชนต้นไม้ไม่รู้เลย
ลุงชินนะคะ มาลาก
เอาละ
แดงสะอื้นนะคะ ทำไมไม่มา
ดีดีนะดีนะเที่ยวด้วยกันมีผมซ่อมให้เขา
เอาแล้วค่ะ
เจอกันผมไม่เจอ ผมซ่อมได้ตลอด
เตรียมตัวนะคะ
พวกเอ็นวงเอ็นบีนี่ฟรีหมดเพราะเราลากหมดเราไม่ไม่สนใจเลย
โอ้โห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  ล้อฟรีล้อฟรี เอามาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเฮ้ย
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 ละแมนแมน
เบาพี่ชิ้นเบา
นี่นี่นี่เสียบเขานี่
เอาทุกคนตอนนี้นะคะ
นี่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 
พี่มด
นี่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 
ใช้
นี่นี่
ยูทูบยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ดังของเมืองไทยเลยนะคะ ใช้ให้ไอ้นี่ให้ค่ะ
นี่พี่
กางเต็นท์เต็นท์นี้ก็คือเก้าอี้นอนนี่แหละค่ะ ไม่ไหวแล้วพี่มดปวดหัวนะคะ
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะดูดิได้ไหมได้ไหม
ก็ถูกงานแค่นี้
ผมบอกเลยว่าคู่มือไม่ได้กินผมหรอกผมกินคู่มือทุกงานอยู่แล้ว
เอ๊
จอกมีอะไรที่ยากกว่านี้ไหมเนี่ย
อ่ะดูดิ
เครื่องทั้งตัวนี่รื้อมาหมด
โอ้โห
ไม่ต้องถามตอนประกอบ ยิ้มมึงไม่ร้อยเข้าไปในนี้
ไม่น่ารอดว่ะ
เนี่ย
ว่าไม่น่ารอด
ร้อยเหรอ
เออ
ร้อยไหมอ่ะ
เอาไม่ร้อยแล้วมันจะล็อกไงอ่ะโง่ นี่ร้อยไป
อายเขาว่ะ
เอาเฮียร้อยหน้าไหนวะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอาให้ดีเอาให้ดี จะได้นอนไหมเนี่ยวันนี้เร็วปวดหัวจะแย่แล้ว
ไม่มีรูอ่ะร้อยฝั่งนู้น
ไมเกรนกินนะคะทุกคน
มันร้อยตรงข้าต่อนี่เลย
จริงอ่ะ
จริง
เรื่องของเรื่องมันร้อนมากร้อนมากจริง ๆ จนแบบไม่ไหวอะแล้วตอนนี้พี่เขียวน่าจะไป service รถอีแดงสะอื้นนะคะพี่มดก็จะได้พึ่งพาเนี่ยค่ะยูทูบเบอร์คนดังของเมืองไทยนะคะสองคนนะคะ ชูชาติ
เข้ารู้เข้า
เคซี่คากับพี่ยิ้มเบียนซ่านะคะ
เป็นยิ้มชมไพรครับตอนนี้
เออใช่
เฮียแล้วหัวนี้เข้าไงวะ
ก็บอกแล้วอ่ะ
อ๋อหัวนี้เข้างี้นี่
จะได้นอนไหมเนี่ย
นี่เข้าไงวะ
ก็บอกแล้วไม่เชื่อ
มันไม่มีหัว
ถ้าเอาอะไรที่ยัดตรงนี้ออกก่อนดิ
ฮะ อะไรนะ
เออมันก็เหมือนกันดีกว่า ตัดอย่างเนี้ย
ตัดทิ้งออกไหมมันยาวไป
เฮ้ยเขาทำมาพอดี
พี่เราฝั่ง
เดี๋ยวต้องยาสัก สักสองเม็ด
อ๋อมันเนี่ยมีรูข้าง
เข้าตรงนี้
ใช่เยี่ยมเอาเบนหัวนี่ออกไปเบนหัวนี่เบนหัวนี่ นี่นี่นี่เบนหัวนี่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 เออ
พี่โบพี่โบบอกพี่มดไม่ได้นอนแน่
มายิ้มมาเข้ามา มาเข้ามานั่นแหละ
เออได้แล้วได้แล้ว
คู่มือมีก็กินหมด
ความหวังของพี่มด
ไปออกไป
เอาลูกก่อน
เออ ไปเข้าไปแล้วออกข้าง
เออโหพี่ชาติ
นั่นแหละ
เจาะเนี่ย เปทำมาไม่ดี
เออนี่ซื้อจีนมาไหมเนี่ย โอเค
เออ เออเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้นอนแล้วได้นอนแล้ว
อ๋อยิ้มใส่อย่างนี้เอออะไรก็ อ้าว
งอก่อนดิงอก่อน
ใช่เหรอวะ
งอก่อน
ทะเลาะก่อนก็ทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกันเนี่ย
เนี่ย
วางวางก่อนวางดิวางวาง เออวาง
มันจะหักเหรอวะ
หักนี่มันต้องงอใส่อย่างงี้
ถ้าก็ต้องคุยกับพี่เขียวแหละ
สไลด์อย่างงี้
อ่าโอเค
นี่
อ๋อเออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตัวนิดเดียวนอนแค่นี้ก็พอแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวหักกลาง นี่ นี่
โอ้โหเมื่อก่อนทำอะไรกิน เออ
เออ
ทำอะไรอ่ะ
กินข้าว
ได้แล้วทุกคนสำเร็จสำเร็จ เอ๊สำเร็จ
คุยใหญ่เลย เอฟ ซี
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน
ขาด
ขาด
ไม่ได้นอน
จะได้
อุ้ยขอบคุณนะคะ ได้แล้ว
สามร้อยครับพี่
สามร้อยเลย
ชั่วคราวหรือข้างคืน
ขอขอชั่วคราว
เชิญครับเชิญ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะสำเร็จขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ไปเลยไปเลย ตอนนี้นะคะ พี่ๆน่าจะ service รถอีแดงสะอื้นอยู่ที่เต็นท์
ได้ไหมมันเนี้ย
ไปไปค่ะไปค่ะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวพี่มดขออนุญาตตรงนี้นะคะพักผ่อนหน่อย บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ไปดิชอบไปดิชอบไปดิฮู้ฮู้งั้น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 ละแม่นแม่น